โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับนะ ผมคือชิบิแจ็คฟรอส และตอนนี้เราก็มาเจอกันในเกม Devil May Cry สาม ใน part ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ จาก part ก่อนเนี่ย เอ่อ ตามเนื้อเรื่องนะครับ เลดี้ไปเจอกับอาคัมแล้วนะครับ แล้วก็แกก็โยนลูกแกลงมาจากตึก เป็นการแสดงความรัก ที่ไม่น่าจะพบเห็นได้ตามบ้านเรือน เราก็เลยคว้ามาได้แบบ cutscene ที่เห็นมาเมื่อกี้เนี่ยแหละครับนะ ขอดูอะไรแป๊บ อืม ไม่น่ามีอะไรให้ใช้แล้วมั้ง ไป ไปช็อปกันต่อ เอ้ย ไปลุยกันต่อเลยครับ เฮ้ย
<laughs> Well, this is my kind of rain.
ว้าว ฝนตกลงมาเป็นนางฟ้า
No wonder the sky looks so funny today.
ฟ้า เล่นตลกอะไรกันเนี่ย
Let me go!
ปล่อยฉันไป
Let you go?
ปล่อยไปเหรอ
<laughs> But it would be a waste if your
ถ้าปล่อย ไปเธอก็ตกลงไปเละสิ
pretty stain.
แน่โอ้ย
What the hell was that?
อะไรกันเนี่ย
Here I am trying to help you, and you show your thanks by shooting me?
อุตส่าห์ ช่วยแล้วมายิงกระบาล กันเฉยเลย โอ๊ย
Whatever.
เออ
Do as you please.
ทำอะไรก็ทำ
So he's a demon too.
นั่นก็ ปีศาจเหมือนกันเหรอ
I'm beginning to think I've got rotten luck with women.
ดูเหมือนจะ แห้วเรื่องหญิงซะแล้ว แน่เรา เอาเลือดเขียนเป็น part เจ็ดนะครับ เอออ่า อืม ผมจำได้แม่นนะครับ แถวนี้บนสุดน่ะมันมีของดี ปัง ซ้ายมือ ซ้ายมือ ปัง แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย อ้าว ไม่ใช่วะ เออ ไม่เป็นไร เข้าไปซะก่อน ทางเดิมที่เรามาปะครับเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ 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 เป็นหมากรุกเวอร์ชั่นมีชีวิตแล้ว เฮ้ย เราโดดฟันเอานะครับท่ามันแรงดี แน่แน่ แน่ อ่าอ่ามามามาให้ครบมาให้ครบครับมาให้ครบ ว่า มาให้ครบครับมาให้ครบ ท่านผู้มีเกียรติโปรดแซบ อ่ามีของให้เก็บ เด Vital Star S อ้าว อืม ว้า ผีแบกลง ไอ้ไอ้พวกนี้มันอึดมากนะครับ เฮ้ย เราต้อง ใช้ท่าแรงๆฟันมัน ซึ่งมันก็คือท่าโดดฟันของเราเนี่ยแหละ เฮ้ย ไอ้พวกนี้ก็ เคลียร์ก่อน แน่ เออเชื่ออะไร เออ อืม อืม โอเคโอเค โอเคโอเค เฮ้ย แน่ แน่ แน่เกาหลัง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  เคลียร์ อ่าเกาหลังเกาหลังครับเกาหลัง เฮ้ยโอ้ย มันเหวี่ยงสองทีเหรอวะเนี่ย มาไม่ทันไรก็เลื่อนเหลือแค่นี้ซะละ ตามคอนเซปต์ช่องครับ เล่นยังไงให้เป็น Dark Souls อืม อืม เฮ้ยของตก โอเค อ๋อ ใช้งี้นี่เอง เก็บไป เท่าที่ผมจำได้เนี่ยเราต้องไปเอาของบางอย่างในนั้นนะครับ เอา เฮ้ย ผมต้องขอเวลาทำคอมโบเหมือนเดิมนะครับอันนี้ โอ้ ปวดนิ้วเว้ย ทำไม่ได้ปะ แสดงว่าเราขาดบางอย่างนะครับเราต้องไปหา ดูเหมือนว่าผมจะลัดขั้นตอนบางอย่างมา ปวดนิ้วไปหมดเลย ไปครับไป ไปต่อเรื่อยๆครับตรงนี้มีทางให้ไปไหม เออไม่มี เออ ลงยาวครับลงยาว เป่ง อ่า ห้องสมุด นี่ประตูสีฟ้านะครับเราต้องหาของบางอย่างที่เขาให้หา ซึ่งมันอยู่นี่ แล้วเราก็จะเมิน มีแค่นี้ครับ นายขึ้นเพลงให้เราสู้เราไม่ขึ้น เอ้ยเราจะไม่เล่นกับนาย อืม เฮ้ย หาของแป๊บ ประตูสีน้ำตาล ผมจำได้ว่ามันจะมี Holy Water ให้เก็บแถวๆนี้ แถวๆทางอย่างเงี้ย โอเค สักครู่นะครับ ปาบ ปาบ ไม่มีเว้ย ไม่เจอจริง ตาถั่วเองมั้งผมหรือไม่ก็จำไม่ได้ ไป เราไปกันต่อเลยนะครับ อ่าทางนี้ไม่สู้ครับทางนี้ไม่สู้ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปครับตรงนี้ปล่อยมันไป เรามีหน้าที่ที่ต้องทำ นั่นก็คือไปหาคุณเพ่ที่เขารบคบไม่ได้ โอเค มีลิฟต์ ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ผมจะเอาชีวิตรอดมาได้หรือเปล่า ลงไปต่อ ลิฟต์ตัวนี้มันเชื่อมกับทางโถงใหญ่นะครับ อ่า ตรงนั้นประตูเพลิง น่าจะเป็นทางเดียวที่เรายังไม่ค่อยได้เข้านะครับ โอเค ไม่สน บอกเลยว่าไม่สนเพราะว่าเลือดไม่พอครับ เออ จำได้ต้องเหยียบหัวมัน โอเค เก็บ กะโหลกแก้ว แล้วก็งานเข้าต่อนะครับ เกาหลัง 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 เกา เฮ้ย แน่ เกาหลัง เกาหลัง แม่ไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องมาเกาหลังให้เรา ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย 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 นี่ โอ้ย อืม เกา เกาหลัง แน่ รอมันฟาดก่อน เฮ้ย เอ้ย ไอ้พวกนี้ เฮ้ย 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 ไม่เอา เนี่ย คิดเหมือนผมไหม เหมือนผมสู้อยู่ในเล้าไก่เนี่ย กระตากกระตากกระตากอยู่เนี่ย โอเค ที่เหลือก็สู้กับไอ้พวกนี้ โอ้ย โอ้โห อายเขา อายเขา อับอายขายขี้หน้าประจาชีมาก ต้องมาโดดสับเป็นมาริโอแทนวะเนี่ย นี่เราเล่นเกมอะไร ฮะ เอ้ย โอ้เอ๋ย ดีนะไม่มีใครมาดัก แต่ผมว่าหลังจากเนี้ยหนักกว่า Dark Souls อีกครับ ไม่สิ หนักพอๆกันกับ Dark Souls อะ ลิฟต์อยู่ตรงไหนวะเนี่ย อย่าบอกว่าอยู่ด้านล่างเรา อ๋อ นั่นไง หลงไปได้ ไป ตอนสู้กับเวอร์จิลเนี่ย หนักกว่าเก่าอีก เอานาให้ไม่ตายต่ำกว่าสิบนะครับ เอ้ย ตายไม่เยอะกว่าสิบ ว้าย ไอ้พวกปกติอะไม่เท่าไหร่ ไอ้พวกปกติอะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ ถ้าเจอหนักกว่านี้ ไม่น่าไหว เข้าใจไหม เนี่ย ที่ว่าไม่ปกติ เฮ้ย แต่เนี่ย ยังพอจับทางมันออกครับ อย่าไปตีแรกกับมัน โอ้โห แล้วมัน ตีอะไรข้างเสาวะเนี่ย โอ้โห กวาด เป็น mini boss เป็น mini boss ที่ เป็นปัญหากับ เรา ฝีมือเราเนี่ยเป็นปัญหามากกว่า mini boss อีก เฮ้ย เฮ้ย ตายสักที หาปี๊บคุมหัว หาปี๊บคุมหัวเล่นได้ไหมเราเนี่ย เฮ้ย เห็นมานานละตรงนี้ อืม สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้า